พี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อ ตอนนี้แม่หมอนมาเฮือนน้องสาวเด้อ น้องของแม่หมอนเด้อ มาเฮือนนางวึง อันนี้คือเฮือนมูลแม่นมของแม่หมอนเด้อ นี่ นี่เฮือนหลังนี้ เฮือนแม่นม ลูกก็คือลูกแม่นม พ่อเดียวคนแม่เด้อพี่น้องเด้อ ที่แม่หมอนมายามนี่เด้อ พ่อเดียวกันคนแม่ นี่คือเฮือนมูลแม่ของเพิ่น เฮือนมูลแม่นม แต่บ่มีไผอยู่เฮือนหลังนี้ หลังนี่คือเฮือนน้องชาย ตัวนี้นะ น้องชาย ลูกแม่นมนี่สิได้มีสี่คน ชายสอง หญิงสองนะพี่น้องเด้อ นี่เฮือนน้องชาย เพิ่นเป็นอาจารย์สอน เป็นผู้อำนวยการ แต่เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือนดอก เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางเหนือพุ้น น้องชายหล่ากะเป็นตำรวจอยู่เหนือ ยามอยู่คนโทษแก่งคัน บ่อนดัดสร้างก่อสร้างคนโทษเนาะ เพิ่นไปอยู่พุ้น เข้ามาเบิ่งนำกัน โอ้ย หมากสีดาพี่น้อง ดกดก ให้เบิ่งก่อน เบิ่งหมากสีดาก่อน เหิมแล้วก็มี นี่เหิมแล้ว เหิมแล้ว นี่เหิมแล้ว นี่แหละ อยู่สวรรค์ นี่เฮือนน้องสาวหล่า เฮือนนางเวิง เฮือนนางเวิง เฮือนน้องสาวหล่านี่ เดี๋ยวจั่งเข้าไป เพิ่นยังเฮ็ดกิน เพิ่นยัง เพิ่นไปซื้อกับข้าวมาต้อนรับ <laughs> เอื้อยอยู่ว่าซั่น <laughs> นี่ก็เฮือนนางวี ป้า หมากมี่ดกเลย ไปเบิ่งหมากมี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องไปเบิ่งหมากมี่ก่อน โอ้ย หมากมี่ อีพ่ออีแม่หมากมี่ เห็นบ่ สมดกใส่ตั้งแต่เหง้า ตั้งแต่เหง้าฮอดปลายเลย โอ้โห เห็นบ่ อ้าตะ มันมีหนังหรือมันมีผายอันนี้ โอ้ พี่น้อง ป้าตะ หน่วยบักใหญ่ เจ้าของบ้านไปไสน้อ เจ้าของบ้านนี่ อยู่บ่เจ้าของบ้านนี่ วีจ๋า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง อันนี้เฮือนน้องสาวอีกผู้หนึ่ง ลูกสาวผู้ใหญ่ของเพิ่น
สบายดี
นี่ <laughs> น้องสาวแม่มอน นางวีเด้อ นี่นางวี ลูกสาวผู้ใหญ่ของแม่นม เอื้อยของสาวเวิง <laughs> เฮือนเพิ่น โอ้ย กว้างขวางสวาดเสวยนะ หากเพิ่นบ่ได้คอยอยู่เฮือนได้นางนี่ได้
คอยอยู่เฮือน ออกไปนา
นอนอยู่นาผู้ใดกับสามีเพิ่น สวาดเสวยกว้างขวางดีเนาะ เฮือนโต
เฮือนสามห้อง
เบิ่งข้างนอกคือน้อยเนาะ บัดเข้ามาทางในเพิ่นโล่ง
มันกว้าง
กว้าง กว้างอีหลีอันนี้ เข้ามาข้างในโล่งคักอีหลี นี่ อันนั้นออกไปหั้นเฮือนครัว
ออกไปหั้นเฮือนครัว
เฮือนสามห้องเนาะ
สามห้อง
เฮือนนางวึงสองห้อง เฮือนครัว โอ้ย โล่งคักอีหลี โอ้ เฮือนครัวก็กว้างกว้าง แล้วนอนนี่นะมีตั้งแต่ลูกโตนอนสองคน นางเมกับนาง
บุ๋มบิ๋มโมเมกับบุ๋มบิ๋ม
บุ๋มบิ๋ม โมเมกับบุ๋มบิ๋มนอนสองไอ้น้องเพิ่นเนาะ อยู่นี่นะ โอ้ย โล่งอีหลีเนาะ ห้องน้ำก็กว้างเนาะ ห้องน้ำก็กว้าง ไป เข้าไปเฮือนนางวึงบาดนี้ แม่มอนมาบาดนี้ได้ถ่ายให้เห็นเลยเด้อเฮือน มาสุดนั่นบ่ได้เห็น เพราะว่าเพิ่นอยู่นา ไปเบิ่ง เข้าไปหานางวึง เพิ่นเฮ็ดหยังสู่กิน เข้ามาเฮือนนางวึงมื้อนี้ น้องสาวหล่า ว้า หลานชายหากะออกจากนอน <laughs> อันนี้ลูกชายเพิ่นเด้อ พอดีป้าจับกล้องใส่เลย <laughs> ลูกชายนางวึงเป็นบ่าวแล้ว 18 ปีแล้วพี่น้อง
เรารีบเอาลูกไฟนำยางมาจุดเลยดีกว่า เออ ถูก เร็วๆ สินะหมอ
อันนี้กะกว้างขวางอยู่สองห้อง อยู่สองแม่ลูกเพิ่น เฮือนหลังนี้
สบายดี ตำข้าวปุ้นสู่เอื้อยกิน
นี่น้องสาวหล่าเด้อนี่ น้องสาวหล่าแม่มอน น้องนางวี ได้หยังมากินล่ะ
เฮาซื้อลาบ เฮาซื้อลาบ แล้วก็ซื้อต้ม แล้วเฮาสิตำข้าวปุ้นนำ
มันยังมะกอกวะน่ะ
มะกอกแล้วเฮาไปตาก อันตากแห้งแล้วเฮาก็มาเอาไว้ เวลาสิกินเฮาแช่น้ำเอา
เพิ่นสิตำข้าวปุ้น เบิ่งเพิ่นโชว์สีมือ สีมือ
ความจริง ตำข้าวปุ้น ความจริงน่ะสิเอื้อยได้สิตำให้กินเนาะ เห็นตำอยู่ว่าเป็นตาแซ่บ
น้องแหละตำ อยากกินสีมือน้องเนาะ ดนๆ มาเทื่อหนึ่ง บ่ได้ค่อยสิมาหากันจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย มันยากนี่แหละ มันบ่พอสิได้มา เบิ่งนางเบิ่งเพิ่นตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง สู่เอื้อยกิน กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ มาเที่ยวสวรรค์ก็เลยมาแวะเฮือนน้องเลย คิดฮอดคิดถึงกันเนาะ บ่ได้มาหากันจักเทื่อ ตั้งแต่พ้อกันตั้งแต่ไปงานศพ งานบุญเฮือนสาวหนิง
จะถ่ายเอา
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງໝົດທຸກຄົນເດີ ທັງລາວ ທັງໄທ ທັງຕ່າງປະເທດເດີ. ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ.
ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ເອື້ອຍເພິ່ນມາຢ້ຽມ. ກິນເຂົ້າ ຈັບຈຽງ.
ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ມາເຮືອນນ້ອງສາວ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ. ມາ ອັນນີ້ກໍນາງບຸມບິມ ລູກສາວຂອງຜູ້ນີ້ ລູກສາວເພິ່ນ ເວິນໆຢູ່. ກິນໂລດລູກ ກິນ ກິນ ກິນ.
ມາ ຄິງ ມາລູກ.
ກິນຕຳຫຼັງມັນ
ກິນ ບໍ່ຢາກກິນນະ.
ບໍ່ໄດ້ຊະ ບໍ່ກິນ.
ໂກ້ບໍ່ກິນບໍ່ໂກ້?
ບໍ່ ບໍ່ກິນຂອງເຮົາດອກ ບໍ່ກິນ. ກິນໂລດ.
ອ້າວ ຄ້ຳຄູນ
ນີ້ເອົາແຕ່ບິນເຂົ້າ
ຢູ່ດີມີແຮງ ລູກສາວ ອັນ ນ້ອງສາວຊື້ລາບ ຊື້ລາບມາສູ່ກິນ.
ສູດເກົ່າເດ້ບໍ່?
ດຽວເພາະວ່າມັນຊິສະໝັກ.
ທັງເວົ້າທັງກິນ.
ມານີ້ຄິງ
ກິນຕຳຫຼັງນະ.
ເອື້ອຍນ້ອງມາຫາກັນ
ກິນ ກິນ ກິນ.
ຊື້ລາບສູ່ກັນກິນ ມີໂຊກມີລາບພຸ້ນລະ. ແຊບໆ ມາເດີ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີນຳແມ່ມົນເດີ ນຳສາວເບິງ ສາວວີ ແລ້ວກະຫຼານບຸມບິມ ມາ
ມາເດີ ມາທຸກຄົນເດີ.
ມາ ມາກິນເຂົ້າ.
ອີ່ແມ່ນຊິມາແກງເຫັດກະແຫຼະ ເຂົ້າປຸ້ນມື້ວານນີ້.
ມາ ເອົາສອງມາໃຫ້ປ້ານີ້ແຫຼະ. ສີກຳຄິງບໍ່ຢາກບໍ່ລູກ?
ອ່ະ ກິນຕຳຫຼັງ.
ເອົາປາຊິວກໍມີໃນຕູ້ ກິນບໍ່? ຂອງເຫຼືອເຮົາບໍ່ຢາກເອົາ.
ບໍ່ ບໍ່ ໄດ້ ໄດ້ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ມາເດີອອນ ເຂົ້າເອື້ອຍເດີຫຼ້າເດີ ເຂົ້າທ່ຽງເດີຫຼ້າເດີ ເຂົ້າເອື້ອຍເດີ. ມື້ນີ້ເອື້ອຍມາຢາມນ້ອງສາວຢູ່ສະຫວັນ.
ມາກິນ ກິນໂລດ.
ມາເຮືອນນ້ອງສາວ ມາ ມາກິນນຳກັນ.
ກິນແລ້ວມື້ເຊົ້າ ໃຊ້ປຽກມາກິນ.
ເຢຍມັນຍາວ.
ອັນນີ້ກໍຄືເຂົ້າປຸ້ນອັນ
ເຂົ້າປຸ້ນຫວຽດ ແບບນີ້ແຫຼະແຊບ ເຂົ້າປຸ້ນລວກນະ.
ເຂົ້າປຸ້ນລວກ.
ບຸ້ມບິມບໍ່ຊື້ຕົວນັ້ນ.
ບຸ້ມບິມ ແຕ່ກໍເບິ່ງໃນໜ້າຕາກໍເປັນຕາກິນກວ່າ.
ແຊບ ແຊບລະ ເພຍຂົມເນາະ ແຊບເດ້ ຂົມອຳລຳ.
ບໍ່ໄປຮ້ານໄຜ່ ໄປຮ້ານແມ່ຍ່າ.
ຮ້ານແມ່ຍ່າ
ຮ້ານແມ່ຍ່າ ສູດດັ້ງເດີມ ແຕ່ດຽວນີ້ສີມືເຮຍລູກໃພ້ແລ້ວ ບໍ່ແຊບແລ້ວ.
ລູກໃພ້ເຮັດ
ລູກໃພ້ເຮັດ ແຕ່ກີ້ລູກໃພ້ບໍ່ແຊບ ນີ້ລູກໃພ້ແຊບກວ່າ ຮ້ານຍ່ານີ້ບໍ່ແຊບ.
ຍ່າເຈົ້າບໍ່?
ຫຼືວ່າແມ່ລູກໃພ້ກັບແມ່ຍ່າເຮັດ
ເຮັດນຳກັນ.
ເອີ ເຮັດກັບ ເອີ
ທຳອິດໃຫ້ແມ່ຍ່າພາລູກໃພ້ເຮັດ. ລູກໃພ້ຊ່ອຍຕີນຊ່ອຍມື ເປັນຜັກເປັນຫຍ້າ.
ແລ້ວກໍເລີຍເອີ້ນລູກໃພ້ຍ່າ.
ບັດນີ້ຍ່າ ຊ່ວງໜຶ່ງຍ່າບໍ່ສະບາຍ. ລູກໃພ້ສານຕໍ່ ມີຮ້ານໃຜຮ້ານມັນ. ມີຍ່າ
ຕົວນີ້ລະແຊບກວ່າ.
ແຊບກວ່າບໍ່?
ແຊບເນາະ.
ແມ່ນບໍ່? ເອົາ ຂໍຊີມໃໝ່.
ຂອງລູກໃພ້ບໍ່ແຊບ.
ແຊບ.
ຊື້ກິນຢູ່ບໍ່ແຊບຂອງລູກໃພ້.
ພໍດີແຊບ.
ຖາມຂອງລາວ.
ຊຸດເທົ່າໃດເທົ່າໃດ ແພງບໍ່?
30 ພັນ.
ພໍກິນຢູ່
ແລ້ວເນາະ.
ພໍກິນຢູ່.
ຄືວ່າຂອງລູກໃພ້ອັນເຈົ້າຫາ
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເຈົ້າກໍເບິ່ງຂອງກິນຕະຫຼາດເໜືອ 6000 ແລ້ວເດ.
ມັນບໍ່ໄດ້ດອກ 25
ຖົງກໍໜ້ອຍແນ່ 6000.
ເຊໂນກໍ 30 ຄືກັນ ຊຸດໜຶ່ງ.
ມັນຂຶ້ນມາແລ້ວ ແພງມັນຍັງ
30 ນ້ອຍກວ່ານີ້ອີກເດີ ເຊໂນນະ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍສ່ຳນີ້ເດີ.
ກິນບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່?
ເອົາ ຄິງຄືບໍ່ກິນເຂົ້າ? ບໍ່ຄິງ ເອີ ຄືບໍ່ກິນເຂົ້າ?
ກິນຕາມຫຼັງ.
ກິນນ້ຳຂ້າວ.
ເລືອກເປັບຊີຄ່ະ ຄິງ
ນ້ຳອີຫຍັງ?
ເປັບຊີຄ່ະ.
ເຮົາກິນດອກ.
ເອົາອີເອື້ອຍໄປໃສລະນີ້? ຂາດອີເອື້ອຍ.
ແມ່ນ.
ນີ້ລະ
ໃສ ນາງເມໄປໃສ?
ແມ່ນ.
ນີ້ລະ ໄປ
ໄປໃສ?
ໄປຫຼິ້ນ.
ຫຼິ້ນກັບຜູ້ໃດ?
ນາງເມລູກກອກເນາະ ແມ່ກັບບຸ້ມບິ້ມ ມີສອງຄົນໝົດເລີຍ. ໝັນບໍ່? ໝັນບໍ່?
ບອກແລ້ວມັນບໍ່ມີເອງມັນ.
ເອີ ບໍ່ມີເອງ ແຕ່ສອງຄົນກໍໝົດເລີຍ. ຈະແມ່ນຈົບເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍແມ່ໝອນລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າລືມຕິດຕາມຄລິບໜ້າເດີ. ຢ່າລືມກົດແຊ ກົດໄລ ຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ຊ່ອງນ້ອງຄິງ ຍາຍໝອນເດີ.
ບາຍ.